สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถเนื้อเหนียวเหนียวทนทนนะครับ อายุการใช้งานนานๆ ตัวเนื้อผ้าเป็นผ้ามีเส้นใยนะครับ เป็นผ้าชั้นเดียว เคลือบด้วยโพลิเมอร์นะครับ ป้องกันแสงแดดแสง ยู วี ป้องกันน้ำนะครับ ป้องกันฝุ่น ป้องกัน ขี้นก ยางไม้ได้ดีนะครับ ตัวเนื้อผ้าจะมันวาวนะครับ น้ำจะไม่ค่อย จับ สามารถใช้งานได้ทั้งกลางแจ้งและในร่มนะครับ ทนแดดทนฝนได้ดีนะครับ และที่สำคัญเนื้อผ้ามีน้ำหนักนะครับ คลุมในสถานที่ที่มีลมแรง ผ้าก็ไม่ปลิวไปหนีไปจากรถนะครับ วันนี้นำเสนอเป็นผ้ารุ่นของ Mu x ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผ้าคลุมรถเราตัดให้ตรงรุ่นนะครับ คลุมก็จะสวยงามนะครับ มาดูผมคลุมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมคลุมเป็น Fortuner ให้ดูเป็นตัวอย่าง ผ้าคลุมรถของเรานะครับ เราตัดให้ตรงรุ่น ลูกค้าท่านใดที่ติดแหลกหลังคาหรือว่าอุปกรณ์เสริมมาก็แจ้งเรามาได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดจะต้องการเจาะเสาอากาศก็แจ้งมาได้ครับ เราก็สามารถทำให้ได้นะครับ ตัวเนื้อผ้านุ่มนะครับ ช่วยป้องกันรอยขนแมวได้ด้วยนะครับ และก็ เวลาลูกค้าคลุมกลางแจ้งนะครับ แดดร้อนๆ ตัวเนื้อผ้าก็ไม่ละลายติดสีรถนะครับ Mu x เราขายอยู่ที่ราคา สามพัน บาทนะครับ เก็บเงินปลายทาง พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ